บริษัทอสมทจำกัดมหาชน ร่วมกับ บริษัท S Point จำกัด เสนอ สนับสนุนโดย Major Cineplex สุดยอดเมืองหนังและศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลก บริษัท เอ็ม วี ดี จำกัด
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ะ
รายการ Movie Intrend มาแล้วครับนะฮะที่นี่ MCOT วัน ที วี คิดบวกช่อง True Vision ช่อง เก้าสิบแปด นะฮะแล้วก็ต้อนรับคุณผู้ชมที่ชมผ่านทาง ดี เอ็น เอ Shop ทุกสาขาด้วยนะครับพวกเราสามกาว
ครับ
อืมค่ะ
มาแล้วครับ
ดิฉันกิ่งแก้วค่ะ
ผมก๊อฟสรันพลครับ
นะครับผมเก่งมนชัยนะฮะต้องแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่ง
นะ เดี๋ยว
อืม
นะเพราะว่าเผื่อบางทีคนที่ชมผ่านทาง
ลืม
ดี เอ็น เอ Shop เนี่ยอาจจะบอกเฮ้ยใครวะ
อืม
<laughs> นะฮะ
ไม่คุ้นหน้าเลย
ไม่ค่อยคุ้นหน้า
ประโยคประโยคนี้ใช่เลย
นะครับ เดี๋ยวนี้เวลาใครถามทำงานอะไรแล้วพูดถึงว่าจัดรายการ
<laughs> ใครวะ ใครวะ
อ่าฮะ
ทีวีเนี่ยช่องไหนอะ อะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
<laughs>
ก็ล่าสุดนะครับเอ่อต้องบอกว่าช่อง MCOT วันเราเนี่ยนะฮะออกอากาศก็แทบจะทุกจานดาวเทียมแล้วนะ
<laughs> ครับ ครับ
อือฮึ
ครับล่าสุดบ้านผมเพิ่งติด One Sky
ค่ะ
อืม
นะครับก็มีด้วยเหมือนกันแต่ One Sky เนี่ยจะไปประมาณสักสองร้อยกว่าๆนะฮะ
อือฮึ
ครับ
ก็
ค่ะ
จริงๆ
หาไกลหน่อยนะ
หาไกลหน่อยแต่ถ้าเป็นพี
ไกลนิดนึง <chuckles>
เอสไอ เป็นช่อง True Vision เนี่ยเก้าสิบแปดชัวร์ๆนะครับ
ใช่
ครับ
นะคะ
ก็ติดตามกันได้ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์แบบนี้ช่วงเย็นๆแบบนี้ก็เจอ
ค่ะ
ครับ
พวกเราทั้งสามคนนะครับ
จะบอกพูดถึงเวลานิดนึงนะคะ
ครับ
เพราะ feedback จากคุณผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามาเวลาที่ร่วมสนุกกับการตอบคำถามเนี่ยก็บอกว่า
ครับผม อือฮึ ใช่ครับ
โอ้โห
อือฮึ
เวลาห้าโมงเนี่ยทำกับข้าวอยู่อ่ะ
โอ้โห
อืม
โอ้โห บอกว่ากลับไปเวลาเดิมได้ไหม
อ่าฮะ
นะน้องๆทีมงานก็น่ารัก
เออ
คุณพี่ขา ตอนสองทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นเวลาชนกับละคร ก็ยังดีอ่ะงั้นงับไปสักทุ่มหนึ่งได้ไหม
อ่าฮะ
<laughs> การต่อรอง
<laughs> ผมมีต่อรองด้วย
น่ารักมากเลยอ่ะ
ครับ
นะครับนะ
มีการต่อรองเวลาให้
ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเรียนถามผู้ใหญ่อีกทีนึงแล้วกันนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมเรื่องเยอะจังเนี่ยฮะโอ้ตอนอยู่สองทุ่มบอกอย่าเอาทุกอย่าเอาห้า
อืม ครับ
เออ
โมง <laughs> อะไรอย่างนี้แต่ก็แต่ก็ยินดีครับยินดีรับฟัง
ครับ
อะฮะ
นะครับก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับสี่หกแปด
ค่ะ อือฮึ
เก้าหกหกสาม ก็เอส
อืม
เอ็ม เอส มาได้เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือถ้าพูดว่าอยากรู้เรื่องราวข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ยห้าโมงจริงๆแล้วเป็นเวลาที่ดีนะ
อือฮึ
ผมว่าเพราะว่าบางคนเนี่ยส่วนใหญ่ชอบมาดูหนังตอนเย็น
อืม ค่ะ
อืม
นะครับ ถ้าดูรายการเราเสร็จปั๊บ
ก็ไปดูหนังต่อได้เลย
ใกล้โรงหนังที่ไหนไปได้เลย
อ่
อืม
และขนาดน้องช่างกล้องของเราเนี่ย
า
ค่ะ
ยังถามเลยว่าพี่ช่วงนี้หนังอะไรเข้า
อือฮึ
นี
อ่า
เออหนังอะไรดี
่นะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ก็
มา
อืม
ตอนนี้
มาอัปเดตเรื่องหนังกันหน่อย
ก่อนจะไปอัปเดตเรื่องภาพยนตร์เข้าใหม่สัปดาห์นี้ค่ะ
ครับ
ครับผม
คุณผู้ชมคะเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคืนวันพุธเนี่ยมีการประกาศรางวัลในฝั่งบ้านเราด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็เป็นรางวัลที่หลายๆคนจับตามองรวมทั้งได้รับความสนใจการตอบรับจากศิลปินดารามากหน้าหลายตาเขาบอกเดินกระทบไหล่กันบนพรมแดงเนี่ยโอ้โห
ครับ
ใช่ครับ
นับไม่ถ้วนคุณเก่งไปไหมเนี่ย
โอ้ ผมไม่ได้ไปฮะ อยากจะไปฮะ
อ่ะ
โทรไปหาพี่ที่ทำงานเนี่ย โทรจนที่จัดงานเนี่ยฮะ โทรไปไม่รับสายผม
โอ้เพราะ
อืม
message มาบอกว่าวุ่นอยู่วุ่นทำงานนี้อยู่ ก็ใช่ไงพี่ผมจะไป
<laughs> เขาบอกมีคนพยายามเนียนทำเนียนไงทำเนียน
ครับ
เออ
จะเข้างานด้วยเขาต้องตั้งการ์ดกันแบบเต็มที่เลย
ครับ
อืม
เพราะว่า
นะฮะ
ดารามาเยอะมาก
ครับ
ชมพู่อารยาเอฮาเกต
นะหาเก็ตหาเก็ตไม่ใช่หาเกรด
บี้สุกฤษฎิ์ ฮาเก็ตนะฮะบี้สุกฤษฎิ์ก็ไปนะ
อ่า
เออ
ฮะแล้วก็มีน้องเปาเปาวลีก็ไปป๋อณัฐวุฒิก็ไป
ครับ
อืม
เยอะมาก
เยอะ
ครับ
นะฮะไม่น่าเชื่อนะครับว่าคือก็เป็นปีที่เก้าแล้วสำหรับงานนี้ครับงานคมชัดลึกอวอร์ดนั่นเอง
มากนะคะ
ครับ
ค่ะ
นะครับนะก็มีการจัดการมอบรางวัลให้กับคนที่ทำงานในวงการบ้าน
ครับ
อือฮึ
เรากันทุกๆปีแบบนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับ
คราวนี้เราน่าจะพูดในส่วนของผู้ที่ได้รางวัลกันบ้างนะครับ
อ่า
หลายๆคนอาจจะตกข่าวไป
อือฮึ
นะครับเราจะมาอัปเดตกันให้ฟังว่า มีใครบ้างที่ได้รางวัลในการประกาศผลในครั้งนี้นะ
อืม
ครับผม
ครับ ขอเริ่มจาก Popular Vote ดีไหม
เชิญเลยครับ
อือฮึ
ด่วนเลยนะ นักร้องลูกทุ่งยอดนิยมออฟสุพนัทนะครับ
ค่ะ
ไทยสากลยอดนิยมบี้สุกฤษฎิ์ครับ
ครับ อือฮึ
อือฮึ
นักแสดงหญิงยอดนิยมคุณยาย่า
ครับ
อุรุสยา อุรัสยา
อุรัสอุ๊ยตายนี่ไม่ดู
อืม
อุดู
ละคร
ดูเรื่องอะไร
เชื่อไหมก็เกมรักเกมร้ายไง
ดูเรื่องอะไรเรื่องอะไรอ่ะ โอ้
ฮะไม่ใช่เกมร้ายเกมรักเหรอครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเอ่อนางฟ้า
อ่า
ฟ้าลดาอ่
เออ อ่า
อ่า
า โอเค
ครับ
แล้วก็ฝ่ายชายก็คือจะเป็นคุณณเดชน์นะครับ
อ่ะ
ครับ
คุกิมิยะ
พับ คุกิมิยะ อ่า ก็สายชน
ชื่อนามสกุลอ่าน
ใช่
สายชนนะครับ
ยากเนอะณเดชน์อะ
คุกิมิยะ
แล้วก็ภาพยนตร์ไทยยอดนิยมนะครับ สามสิบกำลังแจ๋ว
ครับ
อืม
รางวัลละครไทยยอดนิยมได้แก่เธอกับเขาและรักของเรานะครับ
อือหือ
อืม
รางวัลยอดนิยมขวัญใจมหาชนก็คือคุณรุต รุตเดอะสตาร์เนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกนะอ่ะ
รุตสุภรุตเตชะตานนท์
นี่จะบอกว่าตอนแรกเธอกับเขาและรักของเราเนี่ยดิฉันสองคนกับคุณเก่งเนี่ย
ครับ
ไม่รู้จัก
ความความที่ไม่ได้ดูละครเนี่ย
ครับ
นั่งนึกกันอยู่ตั้งนานอ่ะ
เหมือนกันครับไม่ได้ดูครับ
นึกนานมากใครเล่นอ่ะใครเล่นอ่ะใครใครวะ
เออ ใครวะเรื่องอะไรอ่ะ
ช่องช่องอะไร ช่องห้าป่ะ
ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดอ๋อ
ช่องเจ็ดก็ก็คือเอ่อเป้อารักษ์
เออ ค่ะ
ครับ
แล้วก็แพนเค้กที่เคยมี
อืม
อืม
ที่เป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับต้องมีเป็นข่าวเลย
แล้วก็ แล้วก็เลิกไป
คือตอนนี้เป็นไงฮะ
มันก็ก็เลิกไป
อ๋อ เรียบร้อยแล้ว
อ่านะเออนะ
นะฮะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าโปรโมทไม่โปรโมทนะคะ
ใช่ครับ
พูดถึงละครนะครับ ก็มาดูในส่วนของละครบ้างแล้วกัน
โอ้โหปีนี้ขอพูดนิดนึง
ครับเอาเลยครับ
ละครคุณดูสิตัวเลขข้างหลังอ่ะของรางวัลทั้งหมดเนี่ยเลขสามหมดเลยค่ะ
อือฮึ โอ้โห
ครับ
โอ้โห
ช่องสามกวาดเรียบครับสำหรับรางวัล
กวาดเลย
ครับไล่มาเลยดีไหม
เรื่องราวของอ่าเอาเลยฮะ
นะครับ รางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมจากสารยานะครับ เรื่องดอกส้มสีทองนะครับ
ค่ะ เรยา
อืม
นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมคุณชุดาภาจันทเกตจากร้อยไหมอันนี้สุดยอดเออ
อีไม้อีไม้โอ้โห
อืม
คือแค่ต้องทนแต่งหน้านี่ผมก็ยก เขาเรียกว่านับถือคุณชุดาชุดาภามาก
แล้วแล้วแล้วเล่นน่ะ
ค่ะ
การเล่นน่ะ
ๆโอ้เล่นดีมาก
สุดยอดมากทำให้เป็นกระแส
โอ้โ
นะฮะอี
ครับ
ห
เมยเนี่ยนะฮะ
ใช่
ครับ
ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวนะครับขนาดคนไม่ดูละครยังยังต้องเนียนพูดไปด้วยอ่ะ
จริง ครับ
เขาเรียกว่าตอนแรกที่ออกมาก็กระชากใจคนดูได้
อย่างพี่แก้วคือ
ครับ
แล้ว
จากเชียงใหม่ลำปูนแล่น่าน
เอาว่า พระเอกกับนางเอกเอ่อคุณแอฟใช่ไหม
ครับ
อ่
ครับ
แล้วก็คุณ
า
คุณอ้ำ
อ้ำ
อ่า
drop
โดนขโมยหมดเลยขโมยซีนหมดเลย
drop
โดนแย่งซีน
เออ
นะครับแล้วก็
อือฮึ
ต่อเนื่องกันที่สมทบชายครับคุณสรพงษ์ชาตรีจากคู่เดือด
ค่ะ
ครับผม
นะครับนำหญิงคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตนะครับจากดอกส้มสีทอง
อืม
ครับ
แล้วก็นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมคุณณัฐวุฒิสกิจใจจากคู่เดือดนะครับ
ครับผมพี่
อืม
แล้วก็รางวัลผู้กำกับละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมโหเยี่ยมนะ
ป๋อ
อ่าฮะ
ดีใจกับเขาด้วยคุณหนุ่มอรรถพรธีมากร
ใช่ฮะ
ใช่แล
นะครับจากตะวันเดือด
้วอุ้ยมีคนแบบส่งสายตาเลยอ่ะ เพราะว่า
อ่าฮะ
อ่า
ชอบหู
อ่า
คือส่วนตัวแล้วเนี่ยชื่นชอบการแสดงของเขาเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว
เนี่ยนะ อืม ชอบจากเลเตอร์ไง เล
เออเล
อืม
เตอร์ไงอื้อหือ
เตอร์โหสุดยอดคือต้องบอกว่าเป็นนักแสดงที่แบบว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆนะครับคุณพ่อก็คุณภูลสวัสดิ์ธีมากรก็เยี่ยมนะครับ
ต้น นะ ค่ะ
ครับ
อือฮึ
แล้วก็รางวัลละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมได้แก่รอยใหม่นะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าได้เห็นนอกจากความสนุกของละครแล้วยังได้เห็นวัฒนธรรมทางภาคเหนือด้วย
อืมอ่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้มาทางฝั่งภาพยนตร์กันบ้างนะคะคุณผู้
อือฮึ
ครับ
ชม ก็เริ่มกันเลยละกันสำหรับ
ครับ
ครับ
ดารานำยอดเยี่ยมนะคะ
ยอดเยี่ยมนะครับฝ่ายหญิงได้แก่น้องเปาครับเปาวลีพร
ปวลี
อ่า
พิมลจากพุ่มพวงอันนี้ก็สมควรนะ
พุ่มพวงดวง
โอ้ยมี
นะ
จันทร์
แต่คนชมเธอทั้งนั้นเลยนะคะว่า
ครับ แต่ผมว่าคู่แข่งอีกคนหนึ่งที่ผมชอบนะคุณป๊อกปิยธิดา
จากลัดดา
อือฮึ
ใช่ผมชอบมาก
แลนด์
ครับ
นะครับแล้วก็ฝ่ายชายนี่ได้แก่คุณปีเตอร์นพชัยชัยนามจากภาพยนตร์เรื่องฝนตกขึ้นฟ้านะครับ
ฝนตกขึ้นฟ้า
ครับ
มาถึงสมทบกันบ้างสมทบหญิงนะครับจากลัดดาแลนด์ครับน้องปันปันสุทัศตาอุดมศิลป์ฝ่ายชายคนนี้ผมว่า
อือฮึ
ผม
สมควรจริงๆครับ
ผมว่าน้องปันปันเนี่ยในความรู้สึกผมว่าผมว่ายังไม่ถึง
จริงป่ะ
อืม
แล้วมีมีใครที่อยู่ในใจบ้าง
เหรอ
ก็
สมทบหญิง
ยังคนอื่นๆยังมีเยอะแยะ
อย่างพวกพวกรักจัดหนักนี่เป็นไงบ้าง
โอ้แล้วจากไหนจะยังไม่ถึงใหญ่เลย
เอาจริงเหรอ
<laughs> นี่
นี่ แต่ต้องบอ
ครับ
ร้ายนะเนี่ย
กว่า เอ่อสมทบหญิงเนี่ยรักจัด
ครับ
เออ
หนักเนี่ยแต่พี่จำชื่อน้องไม่ได้คนที่เล่นเป็นทอมอ่ะ
อ๋
อือหือ
อ่าน้องคนนั้น
อ
ได้รางวัลสมทบหญิง
ทอมแฮงค์อะนะ
อืม
ได้รางวัลสมทบหญิงจากหนังสือ Star Pick นะ
ค่ะ
อ๋อ
Star Pick นี่ก็ไว้ใจได้เหมือนกัน
อืมอืม
ครับครับครับ
ความยอดเยี่ยมของเขานะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ฝ่ายชายคุณป๋อณัฐวุฒิสกิจใจคนนี้สมควรมากๆจากพุ่มพวง
นี่ปีนี้เป็นปีของคุณป๋อณัฐวุฒิ
ครับ
ครับ
ได้รางวัลเยอะย้ายช่องก็ได้ตังค์เยอะอุ้ย
เลยนะได้ไปสองรางวัลเลย โอ้โ
เออ
อุ้ย
หและปีนี้จะแต่งงาน
นะฮะ
ครับ
ด้วย
อ๋อเหรอฮะโอ
ครับ
แล้วบอกว่าจะเร่งให้มีลูกในทันในปีมังกรทองนี่แหละ
้
ครับ
พี่ป๋อนี่ผมชอบมาก
อืม ค่ะ
อืม
วนารีผมเพิ่งผมเพิ่งดูแบบหนังของพี่ป๋อเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
ครับ
ค่ะ
นะครับนะฮะ
ก็
ละคร
ละครละครละคร
อืม
มาดูฝั่งผู้กำกับบ้างนะครับลัดดา
ใช่ใช่ใช่ อ่าดีครับ
ค่ะ
แลนด์ก็ได้ไปเหมือนกันนะครับคุณจิมโสพลศักดาพิสิทธิ์นะครับ
คุณจิม
ครับ
ภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมได้แก่ลัดดาแลนด์นะ
อือฮึ
อ่า
ครับและภาพยนตร์ไทยยอดนิยมได้แก่ลัดดาแลนด์เช่นกัน
โอ้โ
โอ้โ
ของ จี ที เอช
ห
ห
แต่ผมบอกเลยเลยว่าหลังจากที่ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ชอบมากอะตอนแรกนึกว่าเออมันคงเป็นผีอะไรแบบเต็มที่ก็ผีจริงๆแต่ว่าจริงๆมันเป็นภาพยนตร์ชีวิตนะ
อันนี้คือ ภาพยนตร์ที่ที่ฉายในปี สองพันสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อ้าว
ต้นปีไงลัดดาแลนด์นี่จะอยู่ในช่วงต้นต้นปี
เอาแล้ว แล้วภาพยนตร์อย่างเรื่องสุดเขตเสลดเป็ดไม่ได้ยอดนิยมอะไรเงี้ย
จะเป็น
ก็เข้าไหมล่ะคะก็คือเขาต้องดูว่ามันจัดฉายอ่า
คือมันจะ มันจะคล่อมคล่อมระหว่างปลายปีอ่าสองพันสิบ
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็สองพันสิบเอ็ด
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ก็ลัดดาแลนด์ก็คว้าไปเกือบหมดนะ
ครับ
อือ
ครับ
นะก็ได้
หือ
มาดูประเภทเพลงไทยสากลบ้างครับน้องเก่งเป็นไงบ้างครับ
รางวัลเยอะ อือฮึเพลงไทยสากลเนี่ยรู้สึกว่าบี้เดอะสตาร์
ค่ะ ใช่
ครับ
นะครับจะได้เป็นนักร้องอ่ายอดเยี่ยมนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้านักร้องลูกทุ่งเนี่ยก็เป็นคุณกอล์ฟใช่ไหม
อ่าอ่า
ฮะลูกทุ่งลูกทุ่งนี่คุณกุ้งสุดสุทธิ
เอางี้ดีกว่าศิลปิน
ฮะ
ราชไม่ใช่หรอลูกทุ่งนะ
ครับ ศิลปินกลุ่มก่อนเลยดีกว่า Slot Machine ได้ไปครับ
ครับเอาไป เลยฮะ แล้วพี่มีโพยอยู่พี่จะถามผม
เออ
เอาก็เมื่อ
ทำไมฮะ
แล้วมาถามเรา
กี้พี่แก้วบอกว่าอยากให้เก่งพูดเรื่องเพลงไอเราก็เลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ผมไม่มีโพยอยู่
อ่ะงั้นพี่
อ่ะอยาก
พี่
เอาพี่ลุยเลยแล้วกัน
ครับครับเชิญครับ
นะครับรางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยมนะครับได้แก่เซล
โอ้ฮะ
เอ่ออัลบั้มเซลครับจาก Slot Machine เหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ
ครับ
รางวัลสาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมได้แก่เอ่อโทนี่ผีครับอัลบั้มกลัวสังกัด World Gang นะครับ
อือหือ
อือฮึ
รางวัลศิลปินหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยมได้แก่คุณธีรนัยณหนองคายนะครับ
ครับ
สังกัดมูลนิธิดุริยางค์ซิมโฟนีครับ
ครับ
รางวัลศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมได้แก่คุณณัฐพรธรรมาธิ
อือหือ
อัลบั้มรักอันเป็นนิรันดร์จากสังกัดสองสมิธนะครับ
อือฮึ
รางวัลเพลงยอดเยี่ยมนะครับได้แก่เพลงน้ำพริกถ้วยเก่า
โอ้โหชอบมากคุณชลัดเฟื่องอารมณ์เนี่ยอืม
จากคุณชรัตน์เฟื่องอารมณ์ และสุดท้ายครับรางวัลสาขาเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมจากวงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทยหรือว่า ที พี โอ อัลบั้มสายโยกนะครับไอ้
ค่ะ
ครับ
ลูกทุ่งนี่อาจจะอยู่อีกส่วนหนึ่ง
คือลูกทุ่งเนี่ย
อ่าฮะ
นะครับ
เขาประกาศรางวัลกันไปตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะก่อนที่จะไปช่วงของรางวัลภาพยนตร์แล้วก็ต่างๆในช่วงค่ำนะคะ
ครับ อือฮึ
ครับ
ใช่ครับ
ก็เห็นมีคุณกุ้งสุทธิราชเนี่ย
เอ
ได้รางวัลนะคะอ่ะ
อ่าฮะ อืมอ่ะมาดู
มาผ่านจากเรื่องของคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่เก้าแล้วค่ะคุณ
ครับ
มาดูภาพยนตร์กันบ้างนะฮะเข้าใหม่สัปดาห์นี้ก็มีหลายๆเรื่องน่าสนใจครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเริ่มต้นด้วยงานล่าสุดของ
ผู้ชม เข้าใหม่ อือฮึ
Ryan Reynolds แล้วก็ทางด้าน
แดนเซอร์วอชิงตัน
ครับ
ใช่ครับกับภาพยนตร์เรื่อง
อืม
Safe House นั่นเองนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการยังไงดีฮะตอนแรกเนี่ย
ครับเป็นไงบ้างครับ
Ryan Reynolds เนี่ยเหมือนขึ้นชั้นเป็นพระเอกที่แบบเอ่อเริ่มเป็นตัวนำมากขึ้นละ
ครับ เออ
ค่ะ
เริ่มได้รับบทที่ต้องบอกว่าเป็นฮีโร่มากขึ้น
อือฮึ
ครับ
แล้วก็แล้วก็มีบทบาทในในภาพยนตร์มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับว่าประกบคู่กับชาย
ต้องหลบให้หน่อยนะ เจอรุ่นใหญ่
มันจะ
อืมไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะ
กว่า ครับ
อือฮึ
ถ้าถ้าพูดถึงว่าการได้เลือกประกบกับคนที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดฝีมืออะ
เป็นไอดอลอยู่
อ
อ่าอย่าง
แล้วนะครับ
่า
แดนเซลวอชิงตันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เชื่อมั่นในฝีมือ
อือฮึอือฮึ
ใช่และ
หลายๆคนบอกว่าถ้าเห็นหนังของพระเอกคนนี้นะ
ครับ
อือฮึ
ไม่เคยผิดหวังสักเรื่องเดียว
อีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีสำหรับแดนเซลวอชิงตันประกบกับพระเอกใหม่
ครับ อ่าฮะ
อือฮึอ่
Unstoppable
ใช่
าคริสพาย
นะประกบกับคริสพาย
อ่าฮะ
คือต้องบอกว่าเรื่องนั้นเนี่ย
เนี่ยผมดูผมดูหน้าหนังเรื่องนี้เนี่ยผมผมนึกถึง
สุดยอดนะ
Unstoppable เลยนะ
ครับ
อือฮึ
เพราะว่ามันคล้ายดูคล้ายกันแล้วก็แล้วก็
อือฮึ
ลุ้นตลอดเวลา
character เนี่ยมันก็คล้ายกันสำหรับ
ครับ ในส่วนของแดนเซลหรือว่า
ทั้งสองทั้งสองตัวเลย
ไม่ คิดว่าถ้าถ้าเก่งมองมุมนี้ดิฉันเดาว่าน่าจะมองเปรียบว่าไรอันเรโนเนี่ยไป
ครับ อืม
เป็น
ครับ
ไปเหมือนคริสพาย
ใช่
แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเทียบกันระหว่างไรอันเรโนกับคริสพายเนี่ย
คริสพาย
ยังห่างชั้นกันอยู่
ออไรอันเรโนต้องถือว่านำกว่า
ไรอันเรโนนี่นำมาแล้วนำมาแล้ว
นำกว่าใช่แต่ว่าบทที่ได้รับอย่างเช่นในในเรื่องนี้เขาบอกว่าทางด้านเดนเซลวอชิงตันเนี่ยเอ่อซึ่งเล่นกับแรนเรโนเนี่ยแรนเรโนเหมือนเป็นเอ่อเด็กเป็นยังไงฮะเป็นเป็นเด็กใหม่อ่ะ
ค่ะ ผู้ช่วย
อืม
อ่า
เอางี้ดีกว่าเป็นคนดูแล safe house
ถูกต้อง
ครับ
นะคะและก็คนที่เอามาให้เขาดูแลเนี่ยกลับกลาย
อือฮึ
อืม
เป็นตัวกลั่นเลย
อ่
เป็นเป็นเป็น
อืม
า
ตัวแสบอะของวง่การนะคะที่
ใช ใช่
ในในมุมหนึ่งเขามองว่าเหมือนเป็นคนทรยศ
ครับ
อืม
กับหน่วยงานคือ ซี ไอ เอ
ใช่ฮะ
แต่มันมีอะไรลึกกว่านั้น
อืม
ครับ
ซึ่งเราต้องไปตามดูเพราะถ้าเล่าไปทั้งหมดก็กลายเป็น spoil แล้ว
อา
ถูกต้องนะครับ
นะเดี๋ยวจะ
นะครับ
ชื่อภาษาไทยของภาพยนตร์เรื่อง
โดนว่า
Safe House นะครับคือภารกิจเดือดผ่าด่านตายนะฮะภารกิจเดือดผ่าด่านตาย
ครับ
เนี่ยเห็นไหมแล้วจะทำให้ดิฉัน